ถ้าหากว่ามันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นมาจากข้างล่างนะฮะขึ้นมาจากพื้นมันจะอยู่ข้างในฮะข้างในห้องเก็บของอย่างเงี้ยจะเจอที่แรกเลยฮะเพราะที่สภาพบ้านสมัยก่อนมันอับมันแฉะมันชื้นหมดเลยเหมือนกับสภาพบ้านเก่าๆอย่างเงี้ยฮะเกาะตามขึ้นมาตรงขอบอย่างเงี้ยโอ้ใช่แล้ว <laughs> แล้วบางทีก็กินตรงขอบบันไดเนี่ยฮะ ผมเจอผมก็เรียกบริษัทคิงมาเลยแล้วให้เขามาฉีดให้เลย ผมชื่อวิชัยเป็นเจ้าของบ้านที่นี่อยู่ที่นี่มาประมาณ10 ปีกว่าแล้วฮะในละแวกแถวนี้ก็เป็นบ้านที่อยู่อาศัยอยู่มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วมันมีปลวกขึ้น ผมรู้จักบริษัทคิงมานานแล้วเพราะเขาอยู่ ในละแวกใกล้เคียงกันแต่ที่ผมทำมาหากินอยู่ผมก็ติดต่อให้เขามาฉีดปลวกให้เขาจะมีการ service ว่าปีแรกจะมาดูแลให้กี่ครั้งปีที่สองมันจะมาพ่นน้ำยาให้กี่ครั้งกี่ครั้งอะไรเงี้ยตามสัญญาที่เขาเขียนไว้ในค่าบริการเนี่ย ก็เป็นลูกค้าของคิงมาตลอดก็รู้สึกจะประมาณ10 ปีหรือ11 ปีเนี่ยฮะบริษัทคิงเนี่ยบ้านหลังนี้ก็คิงหลังนี้ก็คิงหลังโน้นก็คิง3 หลังแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ดีนะเขาดูแลเอาใจใส่เราดี พอใกล้ถึงครบกำหนดจะมา service จะโทรมาบอกเราว่าคุณพ่อสะดวกไหมวันไหนวันไหนเนี่ยว่างไหมจะมาฉีดน้ำยาให้จะมา service ให้ก็บอกเอาสิมาถึงเวลาเขาก็มาในระยะสัญญาเขาดูแลเราดีไง แล้วก็รู้สึกประทับใจก็เลยใช้บริการของคิงมาตลอด